ต้นอะไรก็ไม่รู้ดูเนื้อโอ้เจอต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
ไหนไหนดูสิเออน่ะ
นี่ไงนี่ไงดูสิน่ะ
นั่นน่ะกล้วยไม้
เคยเห็นไหมคะเนี่ยอู้แม่อุราว้ายแม่อุราค่ะดูสวยมากเลย
แนบุราค่ะ ต้นไม้ค่ะแนบุราสวยนะคะ
กำลังปีนต้นไม้อยู่กำลังเขากำลังปีนต้นไอ้เนี่ย
ดอกไม้เอ้ย เขาเรียกว่าเถา
ใช่ ว่าภาษาอีสานเขาเรียก
เถานี่ แนบุรา
โอ้สวยมากเลยสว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 ย
ต้นแนบุรานะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไปด้วยเห็นไหม
เนี่ยเขากำลังขึ้นเนี่ยข้างล่างนี่ก็เต็มนะเนี่ยเนี่ย
แต่ไม่ไม่มีพันเดียวโอ้นี่เนี่ยใช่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 
ข้างล่างเต็มเลยนะไม่ใช่มีใช่กำลังขึ้นนี่ไงเขาขึ้นต้นไม้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่เนี่ย เขาขายแพงแพงนะแต่อนุรักษ์อยู่ค่ะ
เนี่ย ขึ้นต้นไม้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะใช่
พยายามจะขึ้นนะเนี่ย
แนบุรา <laughs> เขาว่า
โอ้ดูสินะป้าดูสินะ
เออ
โอ้ดูสินะนี่นี่นี่เนี่ยกำลังจะทำขึ้นเนี่ยเนี่ยดูนี่
ใช่ ใช่ธรรมชาติค่ะ
ดู นี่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 นะเขากำลังจะไป
คนที่รักธรรมชาติค่ะ
เขากำลังจะไปขึ้น
ใช่
ปีนต้นไม้
ต้นแนบุรา
ไม่ไม่พูดภาษาไทยพูดภาษาไทยไม่คล่องบอกก็ปีนต้นไม้ดีกว่า
แนบแนบุราอืม
ภาษาไทยพูดไม่คล่อง
เออก็เลยว่าต้นไม้ต้นตีนปีนต้นไม้
บอกว่าปีนต้นไม้เลย บอกว่าต้นเขาปีนต้นไม้
เขาปีนต้นไม้ <laughs> เอาเป็นว่าปีนต้นไม้ก็แล้วกัน
ปีนต้นไม้เพราะว่าพูดภาษาไทยไม่คล่องยืมแขน
เออ แล้วว่าตรงนี้มันมีเห็ดไหม แถบเนี้ยเห็ดน้ำหมาก เดินเก็บเห็ดเล่นๆอ่ะ
มันก็คลายเครียดดีนะ
ใช่ไม่เครียดไม่อะไรนี่ต้นตั้งตุนเนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ยเขาเรียกว่าต้นตั้งตุน อ่าลองจับที่ต้นตั้งตุนถ้าเถาใหญ่ๆมันเป็นยานะคะยาแก้กับแบบว่า คนกินของผิดหรือว่าคนที่ว่าอยู่ไฟไม่ได้อะไรพวกนี้รากมันมีประโยชน์
อันนี้มันต้องขึ้นตามต้นไม้
ใช่ใช่ตั้งตุนนั่นน่ะต้นใหญ่มันน่ะนั่นน่ะ
ต้องปีนตามต้นไม้
นั่นไงต้นขาวน่ะต้องตั้งตุน เนี่ยต้นไม้หอมเขามาทำธูปธูปหอมนี่ไง เนี่ยต้นตั้งตุนลองจับดินั่นแหละ
นี่ไงกำลังเนี่ยเครือใหญ่ด้วยเนี่ย
น่ะ นั่นแหละตั้งตุน
เนี่ย
หายาก
เนี่ยเครือใหญ่ด้วย
นั่นแหละ ใช่
อันนั้นกำลังจะขึ้นนะ
เข้าเข้าไปทางนี้ดูที่หนูหาทางนี้ยังไปนี่ไปนี่
ว่าจะเดินหาไปทางโน้นเนี่ยเผื่อมันมี
นั่นแหละเอานี่เข้านี่เห็นน้ำหมากสวนมี
คือคือเข้าไปในป่านี่คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเจอหรือไม่เจอ คือมาหาคือมาหาเขามาหาเห็ดนี่แหละ
มาเล่นมาเล่นเก็บเห็ดไปด้วยไม่เครียด
ใช่มาหาเห็ดนี่แหละแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเจอตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่เผื่อจังหวะเดินไปอย่างเงี้ยเจอ
เจอต้นไม้แปลกๆ
เจอต้นไม้แปลกๆบ้างเจอเห็ดบ้างเจออะไรบ้างหลายๆอย่าง
อืม อ่ะไปทางโน้นเห็ดระโงกรู้สึกจะมีทางโน้นนะ ตามทางเนี่ย
ตามทาง มีคนเขียนี่
ไกลเข้ามา
นั่นไง มีคนเขี่ยเพราะวันนั้นเห็นไม่เห็นเห็นวงตัวนั้นอยู่ที่
เออ คนมีเขี่ย อ๋อตรงนี้ก็มีเห็ดระโงกคนเขี่ยไปแล้วนี่ว่ะ
คนเขี่ยไปแล้วนั่นไง
เออเออก็ไม่เป็นไร
คนเขี่ยคนเขี่ยไม่คุ้มด้วยน่ะ
ไกลหรือเปล่าไม่รู้
คน
นั่นน่ะข้างหน้าเดินไปเรื่อยๆนะ
นี่เห็ดขาวอ้าเจอแล้วนะเจอแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะคะเจอแล้วค่ะอุ้ยดีใจเดี๋ยวนะเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออ เห็ดระโงก อันนี้เห็ดระโงก
อันนี้เห็ดระโงกหรือเปล่าคะเนี่ยดูดูดู
แต่ว่ามันไม่ค่อยสวย
เนี่ยไม่ค่อยสวยแต่ก็เป็นเห็ดระโงกนะ เนี่ยเนี่ยไม่ค่อยสวยจริงแต่เป็นเห็ดระโงกนี่ไง
ได้
นี่ไงนี่นี่เปิดใบตองออกเลย ถึงไม่สวย แต่เขาก็เป็นเห็ดละโงก
อืม
เนี่ย
มันดอกไม่สวยนี่ก็เห็ดขาว
มีอีกมีอีก มีเห็ดขาวตอนนั้นก็มีเห็ดขาว ไม่สวยจริง แต่ว่าเขาเป็นเห็ดละโงกเนาะ
เพราะว่าเอาไปแกงไปหมกไปผัดก็ได้แต่ผัดว่าไม่รู้จะอร่อยไม่อร่อยไม่ทราบนะคะถ้าเอาไปแกงใส่ใบติ้วใบมังลัก
รู้ไหม ว่าจะเอาไปรวมกัน เอาไปรวมกัน
อ่าเอาไปรวมกันก็เลยเห็ดรวม
ใช่ มันจะอร่อยมากนะ
เห็ดรวม ต้องแกงให้มันสุกต้มให้มันสุกถ้ากินให้สุกทุกอย่างก็ไม่มีพิษไม่อันตรายกับต่อที่ว่า
อร่อยมาก นี่
ระบบนิเวศที่ว่าทางอาหารหรือของกินของเราจะไม่แพ้ ไม่ว่าเห็ดอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้สุกซะก่อน ถ้าไม่สุกถ้ากินไปก็เป็นว่าเห็ดเบื่อแต่ว่าระวังแกเห็ดเบื่อที่มีพิษ
ก็ถ้าเกิดว่าไอ้สุกๆดิบๆนี่แหละมันมันน่าอันตราย
กินให้มันสุก
ถ้าเกิด
ถ้ากินไม่สุกก็อันตราย
นี่
ต่อสุขภาพ แล้วก็เกิดอาเจียนเวียนหัว
นี่ไงอีกดอกนึง
อ้วก